Run Drag สองพันยี่สิบสอง ที่วิวแรม <laughs> Run แล็ก Run Drag สองพัน
กูอุตส่าห์จะมาแบบลุกนิ่งๆมึงก็มา
เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรนะเมื่อกี้อะไร
Run แล็ก
ลั่นแล็กลั่นแล็ก
Run แล็ก
ลันเล็ก
Run Drag สองพันยี่สิบสองเป็นไงบ้างครับพี่คันแรกพี่คันแรก
คันแรกก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ ตุ้ยอินไซด์สามประตู เครื่องแคมเดี่ยว เครื่องยนต์ไม่ต้องถาม ไม่รู้ ไม่รู้
เป็นไปได้ไงพี่ขับรถแบบไม่รู้เครื่องยนต์
ก็เขาจ้างกูขับ เขาไม่ได้จ้างกูถาม ตกลงมึงจะแข่งหรือมึงจะถาม เออ
แล้วคันนั้นเป็นไงพี่แรงไหม
คันนั้นเป็นไง คือต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ใช่เราดิวมาเอง คนอื่นดิวมาให้ แล้วเราขับตามที่เขาจัดการมาให้ขับ
อืม
ก็คือเจ้าของคนขับเก่าน่าจะขับไว้ประมาณ สิบสองเจ็ด หรือ สิบสองแปด ไม่แน่ใจ ก็คือที่เราขับเราเคยขับที่สนามคลองห้าแล้ว แล้วตอนนี้คือมันเป็นงานใหญ่ไปที่บุรีรัมย์ คันนี้วัน qualify วันแรก สิบสองหก คือ run หนึ่ง สิบสองหก
ดีขึ้นแล้ว
ดีที่สุดของคันนี้เลย พอมาถึง run ที่สอง qualify run ที่สอง ก็ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่ม คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่สวนเกียร์ไม่ได้เลย คือต้องยกคันเร่ง เหยียบคลัตช์ยกคันเร่ง เหยียบคลัตช์ยกคันเร่ง แบบยกคันเร่งขาดแล้วเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ คือไม่สามารถแบบคันเร่งร้อยแล้วกระทืบคลัตช์สวนเกียร์ได้เลย ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เหตุผลตรงที่ทำทำสวนเกียร์ไม่ได้
เหตุผล
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาประกอบเกียร์กันมายังไง synchromesh ดีไหม ตัวเลื่อนปลอกเลื่อนเป็นยังไง มันสดแค่ไหนเราก็ไม่รู้ ก็คือเราขับตามอาการทุกอย่าง run ที่สอง สิบสองห้า ดีเข้าไปอีกสำหรับคันนี้ และสำหรับตัวผมที่เพิ่งเคยขับในรถคันนี้ครั้งที่สอง เพราะครั้งแรกเราขับที่คลองห้าในงาน Honda Day นั่นคือครั้งแรก ครั้งที่สองก็คือเราขับที่บุรีรัมย์เลย ก็ดีที่สุดของคันนี้ สิบสองห้า คันที่สองสำหรับงาน run drag เป็นรถนะแจ่ม หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ เคยขับไว้ดีที่สุดวันซ้อมสำหรับรถนะแจ่มคันนี้ สิบจุดเจ็ด ในตัวผมดีที่สุดของคันนี้ และก็ดีที่สุดของรถคันนี้เช่นกันสำหรับคันนี้นะแจ่มแม่งขับไว้ สิบเอ็ดหนึ่ง สิบเอ็ดศูนย์ สิบเอ็ดหนึ่ง สิบเอ็ดศูนย์ ไม่รู้จะกระโหลกคงที่ไปไหน ไม่พัฒนาเลยนะแจ่ม
เนี่ยนะก็มาให้คุยในคอมเมนต์อีก
เอ่อ ถ้าน้าจะให้คุยกรุณาให้คุยเบาๆนะครับ เดี๋ยวโดนบล็อกอีกปอนก็ช่วยไม่ได้นะครับ ส่วน เอฟ ซี นะแจ่มที่จะด่าผมก็เชิญด่าครับ เพราะผมก็พูดความจริงว่าแจ่มไม่เคยพัฒนาเลยครับ แจ่มกะโหลกคงที
เฮ้ยเดี๋ยวทัว่ร์ลงนะเดี๋ยวทัวร์ลงนะ
ดี ก็ดีดิ ดังเลยบอกเลย
เหมาทั้งทัวร์เลย
เดี๋ยวกูเหมาแม่งทั้งทัวร์เลย
ความทั้งทัวร์
มึงจะมากี่คัน เดี๋ยวกูพาคว่ำหมดเลย
เดี๋ยวก็โดน เอฟ ซี นะจับเล่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวทัวร์ลง
แจ่มมาปอไม่กลัว กลัวเอฟซี
ปอนกวด
แจ่ม เอฟ ซี แจ่มเยอะที่เป่งเลย
ไม่เคยทัวร์เล็กเลย
กด sub กูด้วย
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย พันห้าเทอร์โบของ เอ แซด ซี ของน้าแจ่ม run แรกเรา qualify ไว้ สิบจุดแปด ก็ถือว่าโอเคเข้ารอบที่หนึ่ง qualify เราอยู่ที่หนึ่ง run ที่สอง track เหนียวมาก burn ยางไม่ติด แล้วเราจุ่มน้ำไปแล้วแล้วเรา burn ยางไม่ติดคิดว่าออกตัวคงไม่ได้แน่นอนคงไม่ดีเลยก็คือ burn out ออกไปเลยไม่ได้ดึงเบรกมือ burn ยางแล้วหรือว่าดึงเบรกมือ burn ยางแล้วมันไม่ติดอ่ะก็คือ burn out ออกไปเลยไปออกจุดเส้นสตาร์ทคิดว่าไม่ดีก็เลยออกเยอะไปหน่อย พอออกเยอะปุ๊บทีนี้ track แม่งเหนียวเฮ้ยแม่งไปได้เว้ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้อง burn ยางติดหรือไม่ติดเราต้องดูสถานการณ์หน้างานว่า track มันเหนียวแค่ไหนแล้วรถมันไปยังไงเราต้องไปตามอาการตอนนั้นต่อให้รถคุณทำมาดี track แม่งเหนียวจัดแล้วถึง run นั้นรถคุณวิ่งไม่ได้ทุกอย่างคุณต้องตัดทิ้งคุณต้องไปตามหน้างานไม่ว่าจะรถคันไหนก็เถอะแต่นี้ย้อนกลับมารถแจม run ที่สองคิดว่า track แม่งเหนียวมากแต่เรา burn ยางไม่ติดเลยคิดว่าเวลานี้เวลาไม่ดีแล้วแต่ช่างมันไม่เป็นไรยังไงเราก็ที่หนึ่ง qualify อยู่แล้ว qualify run สองเนี่ยได้ดีตรงที่ track เหนียวแล้วเวลาก็ไม่ได้ดีกว่าเดิม สิบจุดแปด เหมือนเดิมเฮ้ยกูชอบกล้องนี้ว่ะกล้องนี้แม่งดูกูหรอ ฮะ
เอ๊ะมันดูฟันพี่ยื่นกว่าปกติเลยนะ
นี่หุบปากนะ
ไหนกระดิกฟันดิเบื่อแล้วกระดิกปากอยากเห็นกระดิกฟัน
มันต้องฟันโยก
อยากฟันโยกผมมีวิธีจอดปากซอยแล้วให้ควยวินมอไซค์บอกไปทั้งวินรับรองโยกแต่ผมไม่รู้นะว่าโยกซี่ไหน
กูเคยแล้วนะเว้ยไม่เอากูไม่ลงจริง
ทำไมมัดกันไว้กับเสาไฟเหรอ
เปล่ามันไม่ให้กูลงเพราะกูไม่จ่ายตังค่าวินไอ้เหี้ย
อ้าวดาดราม่าเฉย
ตอนนี้กูนึกอยู่ไง
อ่ะคันที่สามคันที่สาม
กูลืม คือแข่งมาตั้งเป็นอาทิตย์จะเดือนแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งจะมาอัดคลิปไอ้ชิบหายกูก็ลืมอ่ะถึงร้านที่สองใช่ไหมเมื่อกี้
เสร็จแล้วคันที่สองเสร็จแล้ว
เราไปคันที่สามต่อเลยเราต้องเปิดสคริปต์อ่ะนี่จำไม่ได้เหมือนกันขับเยอะจัด ไม่ได้ดังนะแต่ขับดีนี่ มาถึงคันที่สามนะครับ เอช วาย บี สามประตูเครื่อง K run แรกไม่เคยขับเลยเพราะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอกมิคาโดะเป็นคนขับแล้วงาน drag เนี่ยเอกมิคาโดะขึ้นสองขีด
ขึ้นสองขีด
ท้อง
ท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เอกมิคาโดะไปไม่ได้ปอนก็เลยต้องสวมบทเป็นมือปืนรับจ้างดิวหน้างานอาจจะแพงนิดนึง ถ้าดิวมาก่อนก็แพงประมาณนึง
สรุปแล้วเท่ากัน
กูจะดึงไปซีเรียสมึงก็ให้กูหา
ไม่พี่ไปเองเมื่อกี้เนี่ย
ปอนนี่ทำหน้าให้ถูกซีเรียสปอนทำไม่เป็นอ่ะปอนเป็นแต่ฮาฟันแบบฮาฟันเหยินเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัดเข้าไปใหม่
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย อ่าวันนี้เรามาถึง run แรกของสามประตู เอช วาย บี run แรกจากที่ไม่เคยขับเลยคันนี้เพราะคันนี้มาดิวหน้างาน ดิวหน้างานไม่ว่าดิวก่อนถึงรุ่นหนึ่งรุ่น ตอนนี้ตกใจวีดเลยกูต้องขับยังไงออกตัวเท่าไหร่ ต้องเหยียบคลัตช์ไหมเกียร์จะเข้าไหมจะว่าวเกียร์ไหมนี่คือปัญหาของคนขับส่วนผมหันไปถามคนจูนคนจูนบอกว่าเปิดรอบไว้เท่านี้ที่เหลือไม่ใช่ปัญหาของผมนั่นคือปัญหาของคนขับ ผมก็เลยยิ้มไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณใช่ปะ
ใจคิดบอกว่าไอ้เฮียแล้วเฮียแล้วกูเฮียแล้วกูว่าคลิปนี้ต้องหา
รันแรกเป็นไงพี่
รู้สึกผมไม่ค่อยหล่อ
<laughs> ผมจะได้รู้อย่างว่ารันแรกมันเป็นยังไง
อ้าว อยากรู้ประวัติก็ต้องใจเย็นๆหล่อยัง
หรอแล้วพี่
กูถามท่านผู้ชมเป็นไงหนวด
เอ้แต่คนคนคนดูบอกไม่ชอบคนไว้หนวดเลยว่ะพี่
อีอี
ไอ้สัส
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เอ้ยเขาไม่ได้หมายถึงพี่นะแต่เขาไม่ค่อยชอบคนไว้หนวดเลยคนดูเขาบอก
งั้นเดี๋ยวคลิปหน้ากูโกน ถ้ามึงบอกมึงไม่ชอบฟันเหยินคลิปหน้ากูทำไม่ได้ไอ้สัตว์ มันไม่เข้าเร็วขนาดนั้นนะฟันนะแต่ผมไม่ดัดฟันหรอกนี่ขอให้ดูชัดๆ
เก็บไว้เข้าเส้นนะพี่
รู้ยังว่าทำไมผมถึงขับรถเร็ว
ทำไมพี่
ก็ฟันกูเหยินกูเข้าเส้นก่อนใครเพื่อนตลอดเล่นตัวเองอะ ถึงไหนแล้ว
<laughs>
อ่ะ
รันแรกไปรันแรกมันเป็นไงพี่
run หนึ่ง run แรกของการ qualify สามประตู เอช วาย บี
ครับ
ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงอ่ะให้ดูฟันอีกที
<laughs> ไม่ผมมาอยากรู้แล้วมันวิ่งเท่าไหร่
จากที่ไม่เคยขับ
ครับ
run แรกคือเราลองรถทุกอย่างออกตัวเบา
ครับ
เบาแต่ไม่เหี่ยวออกล้นไปนิดๆเลยเพราะมันเป็นสามประตูยางเรเดียนยางอาวนาโดยที่กลางวันตอนนั้นอะ track ยังไม่หนึบมากเฮ้ยเราก็เลยลองรถไปประมาณนึงก่อนเราไม่ได้ลากรอบเลยเรารีบทิ้งเกียร์ทิ้งเกียร์ทิ้งเกียร์แล้วใช้เกียร์สุดท้ายสังเกตดีๆในคลิปท้ายเส้นกับรอบเครื่องคุณฟังเสียงกับกรวยที่อาจจะมองเห็นในกล้องนิดหน่อยว่านั่นคือปลายเส้น รอบจะตัดก่อนเข้าเส้นนิดนึงผมก็ลุ้นอยู่ในใจว่ามันจะถึงเส้นหรือไม่ถึงเส้น อันนี้คือ run แรกที่เราลองรถ
รันแรกเวลาเท่าไหร่พี่
สิบเอ็ดสอง
มันแรงจังอะพี่ออกรถเบาเหรอ
อยู่ที่คนขับ
เฮ้ย
ไม่อยู่ที่รถบอกแล้ว ไม่ได้เฟี้ยวแต่ถ้าผมไม่เฟี้ยวผมยืนแกว่งกระเจียวตรงนี้ไม่ได้หรอกเว้ย
เฮ้ยพี่แต่ผมอยากรู้ว่าเหตุผลอะไรเขาเปิดรอบไปเยอะแต่ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทิ้งเกียร์เร็วในแต่ละเกียร์เหตุผล
เราไม่รู้รถไม่เคยขับเราลองก่อน
อ๋อ
run แรกคือทุกอย่าง
ครับ
run แรกคือเราลองรถแต่ถ้าเวลาดีออกมา perfect เราก็โอเคเราก็ดีใจแล้วเราจะเอา run แรกมาปรับปรุงเพื่อให้ run สองดีขึ้น
แล้วรันสองเป็นไงต่อครับ
run แรกวิ่ง สิบเอ็ด สอง แต่เราคิดไว้ในใจแล้วว่าเดี๋ยว run ต่อไป track มันต้องหนึบกว่านี้เราต้องออกรอบให้เยอะกว่านี้ตอนตอนเปิดหน้ายาง run สองตอนนี้มาถึง run สองตอนเปิดหน้ายาง run สองโอ๊ะดูจากในคลิปแม่งฟรีเยอะ ล้นไปทีนี้เราก็ลดรอบลงมาสมมุติเมื่อกี้เราออก ห้าพันห้าร้อย ตอนนี้เราลดมาเหลือ ห้าพัน หรือ สี่พันแปดร้อย ห้าพัน ประมาณนี้เรียบร้อยครับเน้นไปหน่อยออกอึบหัวโยกคึบขับคึบขับคึบ บัดซบที่สุดตั้งแต่เคยขับรถมาหัวเราะตัวเองอยู่ในรถเย็ดแค่ฟันเกือบฉกหมวก
ได้พี่ช่องนี้เรียวๆพี่ไม่ต้องคัดเลยพี่เดินผ่านได้เลย
ไม่ต้องคัดเลยเดินผ่านเลยพี่
ใช่
ได้เลย อย่าหัวเราะอย่างเดียว เดินตะแคงข้างนะถ้าเดินเดินแบบตรงๆเขาจะเห็นว่าตัวใหญ่อ่ะต้องเดินตะแคงข้าง
แล้วรันรันสองเวลาเท่าไหร่พี่ถึงถึงจะออกอึบ
อันสองเวลาเท่าไหร่ออกอึบเหรอก็ยังเร็วกว่านะก็ยังเร็วกว่าสามประตูแถวเนี้ยสักพันหนึ่งอ่ะนี่ขนาดออกอึบนะเอาไปสิบสองห้า
ใช่ โอ้โห เฮ้ยใช่เหรอพี่
สิบสองห้าสิบสองสี่ไม่รู้จำไม่ได้
อ่าครับ
นั่นออกอึบนะ
ออกอึบพี่ผมถามจริงเครื่องมันเท่ากันจริงเหรอ
ย้อน ไม่รู้ไงเขาจ้างกูมาขับเขาไม่จ้างกูให้ถามกูเลยไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่แต่รู้ว่ารถแรงมาก
แรงมาก
คันนี้ทีเด็ดคือตรงมีตัวช่วยเอาเรียกง่ายๆคือ strain gauge แต่ไม่ใช่หัวเกียร์มันน่าจะเป็นการสะบัดเลยสักอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยออกตัวเหยียบคลัตช์แค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวสองสามสี่ดึงอย่างเดียวดึงดันดึงดันชอบตรงนี้แหละเชื่อแม่งมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ไม่เคยขับรถคันนี้
ลูกค้าโทรมา ฮัลโหลครับ
กูก็ต้องรอมันใช่ไหมกด sub กูด้วย
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย run สองออกคือ
ครับ
ไปย้อนดูเอา
ครับ
หรือว่าเดี๋ยวตากล้องก็
เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูผมขึ้นให้ดู
replay ฟาบกลับไป นี่เป็นไงเน้น ดูคอยดูหัวอืมก่อรอบ กูว่าตากล้องต้องตัดตามตามที่กูพูด
ใช่อ่าได้ได้พี่
นี่ก่อรอบอยู่
ใช่
อีสัตว์โทรอีกแล้ว
ฮัลโหลครับ
แวะรับโทรศัพท์แป๊บนึง
พี่พี่ช่องนี้โคตรเลียวอ่ะต่อพี่
เน้นเป็นไงรันสองคอยดูก่อรอบอยู่นี่กำลังก่อรอบฟัง ใครเดาถูกนี่กูอยากจะแจกสติ๊กเกอร์จริงๆว่ากูคอรอบอยู่เท่าไหร่ เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่มองว่ารอบ มึงไม่มีทางทายถูกเพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไม่มองว่ารอบ
เออ แล้วเขาจะได้สติกเกอร์พี่กันไหม
ไม่มีทางไง ก็ไม่มีทางไง ก่อรอบอยู่ก่อรอบอยู่เน้นเน้นรันนี้ เราข้อผิดพลาดจากรันหนึ่งมาแก้ในรันสอง เป็นไงเรียบร้อย
อึบ
อึบ หัวโยกแต่ยังใส่เต็มอยู่ ไปแก้เขินไอ้เหี้ยคนหน้าเส้นมันเยอะเดี๋ยวกูไปหัวเราะท้ายเส้นคนเดียวก็ได้วะไอ้สัตว์
ให้พวกไปรอท้ายงานเอา
เออว่าปอนออกอึบ ผ่านไปคันที่สี่เป็น Skyline อาร์ สามสิบสอง Speed D โยฮูเรียกได้ว่ารถดีๆไม่เคยให้มีถึงปอนมีแต่สับประหลาดทั้งนั้นเป็นสามสิบสองคันที่ Speed D เคยได้แชมป์เมื่อปีสองพัน สองพันเลขเดียวอ่ะยังไม่เลขคู่ปอนก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ปอนแข่งรถแล้ว
โอ้โห นานจัดเลยครับไม่ได้ต่อไม้ไม่ต้องเอาไม้มาพูด
โหลโหลดีเลยนะเนี่ย เท่าของกูเลยเนี่ย เฮ้ยได้นะ
ผมบอกเลย
คุ้นเคย
ทรงนี้คืนเงินแน่นอนถ้าพี่ใหญ่ขนาดเนี้ย
รถ Speed D ทุกอย่างใหม่หมดในระบบของ Speed D แล้วก็ใหม่หมดในระบบของผม
ครับ
ที่ผมไม่เคยขับในรถรูปแบบนี้ขับสี่ออกแนวเกียร์ออโต้แต่เป็นห้า speed ไอ้ยังงงเหมือนกันไม่รู้ Speed D เขาทำอะไรของเขาเหมือนเอา Liberty มาชนกับเขาเรียกอะไรมีลูกท้อเอ้ยงงสรุปปอนขับไปแบบงงๆแต่ก็ขับได้
แล้ว แล้วที่กดที่พวงมาลัยคืออะไรพี่
มีสามปุ่ม
ใช่ผมเห็นพี่กดกดเพิ่มกดลดกดอะไรไม่รู้อ่ะ
ซ้ายแก๊ส
อืม
ขวาเกียร์กับทานเบรกสำหรับคนที่เคยขับเกียร์ออโต้ซิ่งก็น่าจะรู้ว่าทานเบรกคืออะไรสำหรับคนที่ไม่เคยขับเกียร์ออโต้ซิ่งกูไม่อธิบายมันยาวคลิปนี้ก็ไม่จบ
อ๋อคือพี่ อ๋อฝั่งซ้ายที่พี่แต้มแต้มก็คือจังหวะไหนที่พี่แต้มแกนได้ก็แต้มตอนมันตรงก็แต้มอย่างเงี้ยเหรอพี่
แก๊ส แต้ม แต้มไม่ไม่ใช่ตรงตรงตรงว่าแค่แต้มกูอยากจะแต้มตอนไหนกูก็แต้ม
<laughs> ตอนมันหันใส่กำแพงแล้วค่อยแต้มได้ปะ
ได้จะได้เข้าเร็วขึ้นไง มันมีสองอย่างถ้าตอนช่วงหัวเป๋กำลังเข้ากำแพงเติมแก๊สหัวออกกับเติมแก๊สแล้วเข้ากำแพง
<laughs> เลือกให้ดี
รถ Speed D run แรกคือทุกอย่างละใหม่หมดไม่เคยลองไม่เคยอะไรทั้ง Speed D แล้วก็ผม run แรกเวลาไม่รู้เลยเท่าไหร่เพราะเราลองรถ พอออกไม่ดีหรืออะไรไม่ดีเดินหันหลังกลับไปแล้วเพราะว่าเขาคิดแล้วว่าต่อไปเราจะต้องทำไง ทีมช่างหรือว่าสปีดดีเนี่ยที่เขาเดินหันหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดหวังนะกับเวลาแต่คือเขาจะให้ผมลองรถก่อนว่าก็รอผมวนกลับมาแล้วก็อธิบายว่าอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ run สองเราจะได้แก้ใหม่ที่เขาเดินหันหลังเขาไม่ได้ผิดหวังกับเวลาเลยนะเสียงคุย
ขี้ไหมพี่
ฮะ
ขี้ไหม
เสียงโทรศัพท์มันดังเสียง message
อ๋อ เสียงตด
กูตั้งเป็นเสียงตดตรงนี้ run แรกสปีดดีรู้สึกว่าจะปรับขับสี่เยอะไปเพราะรถสปีดดีเนี่ยสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ขับสี่ได้ว่าจะเอาหน้าเท่านี้หลังเท่านี้หรือว่าจะขับสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบจับเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยอะไรเงี้ย run สองรู้สึกมั่นใจกดแก๊สตั้งแต่ออกตัวเลยไม่ปล่อยฟรีล้นเลย หนักกว่าเดิมอีก ไปไหนก็ไม่รู้ไฟอย่างกระเบินยางเลยสามเกียร์แรกก็คือเดี๋ยวรอดูงานต่อไปดีกว่าว่ารถสปีดดีอ่ะเขากำลังกลับไปแก้กำลังกลับไปทดสอบอะไรหลายๆอย่างที่ใหม่ๆของเขาแล้วก็ของผมรอติดตามในงานหน้าดีกว่าเพราะรถสปีดดีเนี่ยไม่เข้ารอบ qualify ก็ถือได้ว่าเราเราได้ไปลองรถเราได้ไปทำความรู้จักกับรถแล้วก็ทีมช่างเราเขาจะได้รู้ระบบกับรถว่ามันต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
คือคือรถอะแรงมากแต่แค่มันใหม่และยังไม่พร้อมเฉยๆ
ประมาณนี้ ยังไม่พร้อมที่จะลงพื้นลง
แต่รถแรงสัส
track แล้วก็เรายังไม่คุ้นชินกับระบบอะไรอย่างประมาณนี้คันต่อไปคันที่ห้า Jazz เอ แซด ซี อีกแล้วครับแต่เป็นเครื่อง K Turbo พันม้าน่าจะเป็นแจ๊สที่เร็วที่สุดในเมืองไทยในตอนนี้นี่เป็นไงคุยคุยให้แจมหน่อยแจมชอบโม้ตอนนี้ถึงตาปอนโม้มั่งแล้ว
แต่ไม่มีใครเร็วกว่านี้แล้วใช่ไหมพี่
ไม่รู้ดิแต่ปอนว่าปอนเร็วสุด
ไม่
เพราะปอนไม่ได้สนใจคนอื่นอยู่แล้วนี่เป็นไง
อ๋อเอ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 อก็เอออันนี้วิธีนี้ดีแสดงว่าโพนี่ผมก็เร็วสุด
อยากรู้ไหม คุณอยากรู้ไหมว่ารถคุณจะเร็วสุดไม่สุดคุณก็ไม่ต้องสนใจใครไงคุณก็โพสต์แม่งไปเลยว่ารถกูเร็วสุดทำไมก็กูไม่รู้เลยว่าคนอื่นวิ่งเท่าไหร่เออมึงส่ง time slip มาให้กูดูหรือเปล่าเออถ้ามึงส่ง time slip มาให้กูดูมึงส่งไปรษณีย์มา เดี๋ยวกูทิ้งที่อยู่ไว้ให้
เฮ้ยผมชอบวิธีนี้จะได้ไม่ต้องไปโมแข่งกับใครต่อพี่ต่อเป็นไงพี่รันแรก
อืม แล้วแรกแจ๊นะแจมโอเคทุกอย่าง perfect เก้าจุดสอง ที่หนึ่ง qualify ยืนหนึ่งอีกแล้วครับท่านไม่ได้เฟี้ยวนะแต่ถ้าผมไม่เฟี้ยวอ่ะผมยืนแกว่งกระเจียวตรงนี้ไม่ได้ละ ทุกอย่าง perfect run หนึ่ง
รันสองนะพี่
run สองไม่วิ่ง
ทำไมอะพี่อ๋อเก็บรถ
เก็บรถก็คนอื่นเขาวิ่งสิบกว่ากูวิ่งเก้าสองตามไม่ทัน
แล้วนั้นแจมทำไงนั้นแจมขายแว็กเลยเคลือบเงาเลย
แจมโมขี้แตกเลย Facebook ลั่นมาหมดเลยกูจะกูจะบล็อกแม่งอยู่แล้วกูรำคาญ
คน พี่รู้ว่าผมยืนดูรถแจมวันนั้นอะคนอื่นเขาเซ็ตรถอะไรกันใช่ปะน้าแจมเอาแว็กไปฉีดรถขายไลฟ์สดขายขายแว็กขัดเงารถ
reload reload ขัดแล้วรถลื่นช่วง aero ลมปะทะรถแม่งไปฟิว
ผมก็ยืนงงเลยคนอื่นเซ็ตรถกันวุ่นวายจะแข่งน้าแจมขาย
แจ่มขัดสีทั้ง
ขัด
บอลก็งงเหมือนกัน
ขัดสีหน้าเส้น ผมยืนงงเลย
run สองไม่วิ่ง ข้ามไปคันที่หก run แรก อยากจะให้ย้อนกลับไปดูในไลฟ์สด พี่เจ๋งยืนกุมขมับเลย เพราะรถวิ่งไม่ได้ สะดุดเบอร์ วิ่งไม่ออก รถหนืด คือ run แรกเวลาแย่มาก น่าจะ สิบจุดแปด น่าจะอยู่ประมาณที่ หก ที่ เจ็ด ของตาราง
อืมไม่ใช่เวลาของคันนี้ไม่ใช่เลย
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย มาถึง run สอง แก้ใหม่ทางเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นี่เป็นไง
ครับผม
run ที่สอง แก้ใหม่ กลับมายืนอันดับที่ สอง หรือ สาม ของตารางไม่แน่ใจ เก้าจุดแปด
ก็ยังไม่ใช่เวลาของมัน <laughs> แต่เร็วขึ้น
ก็ถือว่าวิ่งได้ยืนพื้นสำหรับรถคันนี้ เพราะคันนี้ยืนพื้นเลยนะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด ทำเราทำได้ เก้าแปด ก็ถือว่าโอเค ได้ยืนที่ สอง หรือที่ สาม ของตารางผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากดูวัน final ช่วยกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์
เขาจะทำไปสอง อี พี เหรอพี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูพูดไปแล้วนี่
เอาโอเคครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป